ขอบคุณหลายๆครับ ครับเดี๋ยวเราจะสิบล้าน เห็นเห็นตะเบิลว่าเห็นพี่กองจ้าเกลือกันเลยติดตามมา
ทีมงานเราพยายามหาตาไว้นะครับรถมาจอดพยายามดูนะครับ
ครับ แผ่นเวทีเนี่ยคือ
ถ้าเห็นพ่อแม่พี่น้องมาบริจาคเราเข้าชาร์จเลยนะครับ
แต่ว่าคันคันปกติ ดีเขาปลาไปหาบ้านลูกบ้าน
ฝากแม่
พอโพสต์โพสต์ขอความช่วยเหลือพี่ก็ ก็แบบส่งไป ใช่ ส่งไป
ต้องจากบ้านมา ถูกเกณฑ์เข้ามา ปลดทหาร หนุ่มทอสองลูกอีสาน มาประจำการช่วยแบกมา แน่ บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงใคร
ทางไปบุรีรัมย์นะครับ ลงครัวบ้านกวดนะครับ บ้านกวดตอนนี้เป็นสวัสดีครับ เป็นอำเภอล้างไปแล้วนะครับ แล้วก็ซ้ำนักก็คือ โจรขโมยขึ้นบ้าน เคาะซ้ำกำซัดนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเซตอาหาร กับข้าวเหล่านี้นะครับ ไปที่อำเภอ บ้านกวดนะครับ จุดอพยพอำเภอบ้านกวดนะ
สาวเมายาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
ครับ
ยามคำลาลำ
เราจะทยอยส่งไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
เวลานั่งให้กับความเหงา เสียงนายสั่งดังมาในยามเศร้า สิอดทนเอาเด้อแม่จ๋า คนชื่นชมเจ้า เอาแห่งฟ้า ของแทนข้าวสารกับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ดิวก็อยู่ที่ศูนย์รับบริจาคนะครับโดยพี่ก้องห้วยไร่ครับนี่เลย นี่จุดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
เดี๋ยวขอร้องอีกสักห้าสิบเพลงโอเค
ช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานใต้นะครับนี่เลยเดี๋ยววันนี้พามาชม
นัก นักร้องหญิงเตรียมตัวร้องหญิง โอเคไป เราจะมีนักร้องหญิงไว้แล้ววันนี้นักร้องหญิงผู้นำทีมงานนะครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณพี่ดิวธีรภัทรนะฮะสำหรับวันนี้ที่นำน้ำดื่มมาสมทบด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้นะครับก็มีความรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ฝากถึงคลิปนี้ถึงพี่น้องพี่น้องชาวอีสานใต้เด้อพี่น้อง
มันมีไม้สี่ตัวไหมอ่ะโบสถ์
ไม่ว่าจะเป็น ล่าสุดชาวจังหวัดตราดด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับที่เจอภาวะสงครามตอนนี้
ทำไมอ่ะ อ๋อพี่ตูนสล็อตสไตล์มาพี่ตูน
ให้กำลังใจกันพี่น้องนะครับสู้ๆไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวรอเจอพี่ก้องห้วยไร่นะครับทุกคน
อ๋อมาเสียบกีตาร์หรือเปล่า
เตอ เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทาง
สินค้าหลายๆอย่าง อุปกรณ์หลายๆอย่างได้คละกันไปทุกที่ทุกจุดนะครับ แยกให้เป็นชัดเจน ขอบคุณทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ร่วมบริจาคในวันนี้นะครับทั้งออนไลน์และอยู่หน้างานนะครับขอบคุณ แรงจากพี่น้อง
ต้องจากบ้านมา ถูกเกณฑ์เข้ามา ปลดทหาร หนุ่มทอสอลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงใคร
ไทยก็บริจาคน้ำดื่มหนึ่งแสนขวดนะคะสำหรับคุณประพัฒน์นะคะ
พี่ดิวเปลี่ยนกันมั้ง เดี๋ยวพี่ดิวปวดหลัง ได้ มาเปลี่ยนกันมั้ง ไอ้กล้องมันนี่ก็ได้มันฮ้อนน่ะบอก ดิวเปลี่ยนมั้งพี่ดิวปวดหลังแย่เลย
ได้
สู้แล้วพี่ดิวสู้นะ